สวัสดีครับหน่องพามั่วกลับมาแล้วครับ แล้วนี่ก็คือรีวิวมั่วๆสำหรับรีวิวพามั่วของเรารีวิวแบบมั่วๆของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ถ่ายมานานนะทุกคนรู้สึกว่าล่าสุดที่เราถ่ายก็จะเป็น อันนี้ใช่ไหมลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ลูกอมสุ่มรสชาติอ่ะซึ่งก็เรียกได้ว่าหน้าตาเหยเกเลย แล้ววันนี้ครับทุกคนครับผมมีของดีมานำเสนอทำงานดึกๆอย่างนี้ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างนี้แน่นอนครับสิ่งที่ editor เนี่ยนักตัดต่อหรือว่าคนที่ทำงานกลางคืนเนี่ยมันจะต้องเจอเนี่ยก็คืออุปสรรคทางด้านการหิว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหิวเนี่ยเราก็ต้องคัดสรรแหล่งอาหารแหล่งโปรตีนชั้นเลิศเพื่อจะมาเสริมสร้างให้เรามีพลังงานในการทำงานกันต่อไปนะครับทุกคนก็ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้บริการร้านสะดวกซื้อเป็นอย่างเกือบทุกวันเนี่ยเอาง่ายๆร้านสะดวกซื้อนี่กลางคืนคือได้กินตังค์ผมแน่ๆก็วันนี้เว้ยมีพี่น้องของเราเว้ยชาวออสเรียลแมนของเราเนี่ยไปเปิดร้านขายข้าวคุณอาจจะคิดถึงยำปลาเจ็ดของบรรเจิดใช่ไหมใช่ครับเขาเปิดจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเขาก็ปิดตัวลงอย่างสวยงามเพราะว่าขี้เกียจทำไม่มีเวลาทำแล้วล่าสุดวันนี้เราได้เจอแล้วครับทุกคนครับเป็นร้านของพี่เจี๊ยบ นี่ร้านนี้เลยเนี่ยผมหาเจอใน LINE MAN เว้ยก็ชื่อร้านว่าครัวหลังเลิน หลังเลินเลินคืออะไรหรือเขาจะบอกว่ามันเป็นครัวหลังเลน เดี๋ยวผมขอไปหาคำตอบก่อนต้องถามเขาก่อนว่าตกลงมันหลังเลนหรือหลังเลนก็เอาเป็นว่าเมนูที่เราจะกินกันในวันนี้เนี่ยที่เราจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบการกินอาหารญี่ปุ่นทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าเราชอบกินอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างจะมากเพราะฉะนั้นเมนูที่เราเลือกรีวิวในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทอริยากิไก่แต่เราจะ add on เมนูทั้งหมด ใช่แล้วครับทุกคนผมจะสั่งข้าวไก่เทอริยากิแต่ว่าผมจะ add on เมนูทั้งหมดเนี่ยตึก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 รวมไข่ดาวด้วยเนี่ย มันต้องเป็นมื้อที่พิเศษแน่ๆเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปกดสั่งแล้วเอามากินรีวิวดูกันเลยไป หรอครับพี่ พี่ช่วยตอบลูกช่องผมทีครับว่าตกลงร้านพี่เนี่ยมันชื่อครัวหลังเลินหรือหลังเลน
ครัวหลังเลิน
หลังเลินนี่คืออะไรพี่
เป็นภาษาใต้ไงภาษาพูดอ่ะ
อ๋อเป็นภาษาพูดมันแปลว่าอะไรพี่
หลังบ้านไง
อ๋อครัวหลังเลินคือครัวหลังบ้าน เข้าใจแล้วพี่ตอนนี้ผมและลูกช่องผมเข้าใจแล้วทุกคนหายงงแล้ว
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วทุกคนเข้าใจหมดแล้วเข้าใจตรงกันหมดแล้วว่ามันคือครัวหลังบ้านโอเคครับเดี๋ยวผมรอของมาส่ง
เฮ้ย โอเค
ครับผมครับสวัสดีครับ เอาแล้วครับทุกคนครับเราก็ได้รับข้อมูลมาจากพี่เจี๊ยบแล้วนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งชื่อร้านผิดเว้ยร้านของเขานั้นชื่อว่าครัวหลังเลินซึ่งเป็นภาษาใต้เป็นภาษาพูดที่แปลว่าครัวหลังบ้านอะไรอย่างนี้โอ้มันลึกซึ้งจริงๆแสดงว่ามีเฉพาะคนใต้เท่านั้นที่เข้าใจไหนคนใต้คอมเมนต์เข้ามาดูหน่อยก็เดี๋ยวรออาหารมาส่งแต่เบื้องต้นพี่เจี๊ยบแจ้งแล้วว่าลืมใส่ช้อนส้อมแล้วก็หมูสับมาให้เราลืม ใส่ช้อนส้อมแล้ว
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ก็หมูสับมาให้ เรา ทำไมพี่ต้องลืมหมูสับด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะรีวิวกันเราจะให้คะแนนตามนี้นะทุกคน เป็นแพคเกจจิ้งเป็นของความสดของวัตถุดิบแล้วก็รสชาติซึ่งบอกไว้เลยว่า กรรมการอย่างผมนั้นลิ้นไม่เปี้ยแน่นอนรับรองว่าเราจะรีวิวตามจริงอร่อยเราบอกว่าอร่อยไม่อร่อยเราก็จะบอกว่าอร่อย <laughs> เพราะเรารับเงินมาแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเรารอของมาส่งกันเลยทุกคน โอเคครับเราได้กันมาแล้วกับเซตข้าวเทอริยากินี่ทุกคนดูก็จะเป็นไก่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งเทอริยากินะครับแต่ผมก็ยังทำการ add on เพิ่มโดยการเพิ่มอกไก่ไข่ดาวแล้วก็กี้พี่เจี๊ยบบอกว่าลืมหมูสับใช่เขาลืมใส่หมูสับมาให้ผมและนี่ก็จะเป็นซอสเทอริยากิส่วนนี่แน่นอนอยู่แล้วครับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดที่เรากินกันเป็นประจำหุย เอาละครับแล้วนี่ก็เป็นเวลาที่ทุกคนรอคอยซึ่งผมก็รอคอยใช่นี่คือเวลาแห่งการชิม <laughs> เริ่มจากอะไรดีนี่ดีกว่าไก่ย่างเทอริยากิเนี่ย น่าจะเป็นสะโพกไก่ติดหนังนะผมดูไม่ผิด ใช่เลย นุ่ม หอม ข้าวหน่อย ข้าวหน่อยข้าวหน่อย ข้าวนี่ก็ หอมมะลิ มันหิวใจเด็กอ้วนแบบสุดๆไปเลย หมึกผัดเทอริยากิ หมึกตัวเล็กไปนิดนึง อย่างที่ว่าครับ การจะทำข้าวขายเนี่ยมันต้องมีคอส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบให้เหมาะสมกับราคาแล้วก็เงินทุนที่เรามีอยู่ ปลาหมึก แต่หมึกสดอยู่นะหมึกมันเด้งอ่ะ คือจะบอกว่า หมึกเนี่ยถ้ามันไม่สดเนี่ยมันจะออกเค็มไปเลยว่าทุกคนเพราะว่าเขาแช่เกลือแช่น้ำเกลือแล้ว ต่อไปก็กุ้งจ้า กุ้งนี่ก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นกุ้งขาว เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นกุ้งขาว แต่ว่า ก็อย่างที่ว่าแหละครับทำอาหารขายเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคอสแล้วก็ราคาด้วย ถามว่าถ้าแกใส่กุ้งที่แบบตัวเป้งๆเลยได้ไหมได้แต่ว่า คอสกับราคาก็จะขึ้นตามไปซึ่ง ถ้ามันไม่ตรงกับ range ของรายได้ของผู้บริโภคเนี่ยมันก็ขายไม่ได้ ลองกินกุ้ง ดี กุ้งสด เดี๋ยวทุกคน โอ้ ใต้ถ้วยใต้ถ้วย ใต้ถ้วยมีผัก มีผักสลัดรองจานให้ใต้ถ้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่สั่งกินที่บ้านนะครับก็แนะนำให้คว่ำและเทออกมาจากจานดีกว่า ผักสลัดใต้ถ้วยได้ดีมาก กำลังต้องการเลยของแบบตัดเลี่ยนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอร่อย ต่อไปเป็นตัว signature ที่เขาบอกว่า คนงานตอนกลางวันเนี่ยสั่งกินกันเยอะมากที่สุดนั่นก็คือ อกไก่ต้มน้ำจิ้มซีฟู้ด มาดูกัน ก็อกไก่พี่เจี๊ยบก็ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย นี่ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนี่ สุดยอด ลองกินดู มันใช่เลยทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวแท้ จะบอกว่า ร้านพี่เจี๊ยบเนี่ยที่เขาเปิดเนี่ยนะ แกทำกินที่บ้านยังไงกินหลังกองกันยังไงเนี่ยแกก็ทำอย่างนั้นนะขาย น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้เนี่ยผมจะบอกไว้เลยว่าเป็นสุดยอด กินกับอะไรก็อร่อย กินกับปลาหมึกย่างกินกับกุ้งเผานี่คือแบบ ทีเด็ด ลองกับปลาหมึกแล้วผมเป็นคนที่ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่เจี๊ยบมาก เพราะว่าหนึ่งเราใช้ มะนาวแท้ แล้วก็ รสชาติเนี่ยเรียกได้ว่า เผ็ดดุดันสไตล์แบบอาหารใต้อะ <coughs> เคยไปกินพริกเกลือทางฝั่งระยองทางฝั่งจันทร์อ่ะ บางร้านก็ทำติดหวานเฉยเลยซึ่งเราก็ไม่ชอบให้มันติดหวานสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ด ถือว่าอันนี้พี่เจี๊ยบทำได้แบบเด็ดขาดมาก แล้วนี่สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะคือการแบบ กินข้าวไก่ เทอริยากิแล้วแบบมีแบบซีฟู้ดอย่างเงี้ยตัด The best บอกเลยว่าคำนี้ the best ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าซีฟู้ดเนี่ยเราจะต้อง add on เพิ่มหรือเปล่านะต้องไปดูในเมนู แต่บางเมนูอย่าง <coughs> ไก่ต้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยอกไก่ต้มอย่างเงี้ยเขาก็แถม น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยโคตรเด็ดอันนี้แนะนำเลยเมนูที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่เจี๊ยบนี่คือเด็ดมาก หวานหอมซีอิ๊วแล้วก็ ตัดความเผ็ดกับเปรี้ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป มันเกินไป นี่เขามีผักสลัดให้นะจ๊ะอยู่ใต้จาน ลองคุยขึ้นมา แก้มได้ดีมากบอกเลยว่าแก้มได้ดีมาก ซีฟู้ดนี่คือแบบว่า เด็ด สุดๆหอมผัก ชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรงที่ว่า ไก่อ่ะ เนี่ยไก่ย่างเทริยากิเนี่ย มันมีกลิ่น แบบกลิ่นไหม้ที่หนังมันอ่ะแล้วมันหอม เพราะว่าเจอกับซอสเทริยากิหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมัน the best เลย แล้วก็ใครที่ลดน้ำหนักอยู่ก็อกไก่ ทีเด็ด แต่ว่าข้าวพี่เจี๊ยบนี่เด็ดจริงว่ะ เราชอบตรงที่มันเป็นข้าวหอมมะลิด้วยมันนุ่ม เวลากินกับพวกอย่างเงี้ยมันอร่อย ซีฟู้ดนี่ ล็อกล้อเลยของตายเลย ไม่ได้อวยเด้อ ที่จริง add on ไปแต่ละโอ้ พระเจ้าทุกคน มีเห็ดชิเมจิอยู่ด้วย ในเมนูเรามีเห็ดปะวะต้องไปดู ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าติ๊กไม่ได้ดูเลยติ๊กรัวๆๆๆเพิ่มอะไรได้เพิ่มหมด อร่อยมากครับ สำหรับตัวอกไก่ต้มเนี่ยแกก็ไม่ได้ต้มมาแบบจนแห้งนะ แกต้มมาแบบว่าสุกแล้วก็ยังฉ่ำๆไม่แห้งจนเกินไป <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเป่าหูก็อยู่ ให้ซื้อเครื่องซูวี เพราะว่าอกไก่หมักแล้วซูวี มันนุ่มมากมันจะเหมือนอกไก่ทรงเครื่องของเซเว่นอ่ะ โคตรอร่อย โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตทานให้เต็มกราฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันว่า เมนูนี้จะได้เท่าไหร่ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเมนูไก่เทริยากิแล้วก็ add on เพิ่มเป็นปลาหมึกกุ้งหมูสับพี่เจี๊ยบลืมแล้วก็เพิ่มเป็นอกไก่ต้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไข่ดาวผมจะบอกว่า the best เรื่องคะแนนเนี่ยต้องบอกว่า packaging เนี่ยทำได้ดีเพราะสังเกตดูดิพี่เจี๊ยบเขาจะใช้เป็นชามข้าวแบบรักโลกส่วนอกไก่อ่ะที่แกมาในกล่องพลาสติกนะเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยแกอาจจะกลัวซึมกลัวหกเพราะว่ามันเป็นเมนูต้มมาใช่ไหมทุกคนแต่ก็ถือว่า product ดีใช้ได้น้ำจิ้มแยกมาให้บางเจ้านี่ราดมาเลยมันบางทีมันก็เยิ้มเกินไปมันไม่น่ากินอันนี้ก็แยกมาให้ถือว่าโอเคครับส่วนวัตถุดิบผมมองว่าคุ้มค่าสมราคานะเพราะว่าเรา add on เพิ่มกุ้งปลาหมึกไปเนี่ยมันก็อย่างละ 20-30 เพราะฉะนั้นเนี่ยของเนี่ยเกรดเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็สดมันไม่ได้ค้างอ่ะมันไม่ใช่แบบปลาหมึกฟิตค้างมาแล้วก็เนื้อเค็มโดหดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเนื้อปลาหมึกยังหวานแล้วก็กรอบอยู่แต่อาจจะตัวเล็กไปนิดก็ตามราคาครับทุกคนสรุปว่าเยี่ยมส่วนตัวกุ้งเองเนี่ยก็เนื้อเด้งแสดงว่าได้กุ้งที่สดมาพอสมควรในการประกอบอาหารถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาส่วนรสชาตินั้นไม่ต้องพูดถึงครับเราตายน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เจี๊ยบอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยมากๆแกใช้มะนาวแท้มันจะทำให้น้ำจิ้มเนี่ยหอมแล้วก็ไม่ได้หวานไม่ได้มีแบบหวานแซมหรือว่ามีรสแบบว่าเหมือนมะนาวกดที่มันจะแบบเปรี้ยวปี๊ดอะไรอย่างนี้ก็เรียกได้ว่านัวอร่อยสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมาะสำหรับกินกับเมนูอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดไก่ย่างเทอริยากิหรือว่าผัดกระเทียม ก็สำหรับเมนูในร้านพี่เจี๊ยบเนี่ยที่จริงมันยังมีผัดกะเพราผัดกระเทียมผัดพริกหรือว่าในอนาคตเนี่ยแกอาจจะเพิ่มพวกเมนูใต้พวกผัดใต้อะไรเข้าไปด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ที่อนาคตนะครับส่วนชื่อร้านเนี่ยครัวหลังเลินเนี่ยก็คือครัวหลังบ้านในภาษาภาคกลางนั่นเองแล้วก็สังเกตดีๆเนี่ยหลังชื่อ By หวานเจี๊ยบเนี่ยมันจะมีกีกโยเกิร์ตใช่ไหมซึ่งกีกโยเกิร์ตเนี่ยเป็น product ที่พี่เจี๊ยบกำลังจะทำออกมาจำหน่ายเร็วๆนี้ก็สามารถสั่งได้กันทาง LINE MAN หรือไม่ก็อาจจะถ้าจะส่งเนี่ยมันไกลกว่านี้ก็คงต้องทักไปคุยกับแกเองนะครับ สำหรับวันนี้นี่อิ่มมากที่จริงก็อยากกินกีกโยเกิร์ตนะแต่ว่าของน่าจะหมดก็เลยอดกินก็คงต้องกินโยเกิร์ตถ้วยเซเว่นไปก่อน สำหรับรีวิวมั่วๆของ NONG PRAMUA ในวันนี้นี่ก็เต็มอิ่มครับทุกคนอร่อยจริงๆสำหรับมื้อดึกวันนี้ก็คิดว่าคงจะมีสั่งซ้ำรอบ2รอบ3รอบ4เป็นแน่แท้แต่ว่ารอบหน้าเนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรมากินกันต่ออาจจะพิซซ่าไหมอยากกินพิซซ่าเหมือนกันนะเท่าที่สังเกตดูเด็แถวบ้านเราเนี่ยมันมีร้านพิซซ่าทำมือแบบหลายร้านอยู่เหมือนกันนะที่เป็นพิซซ่า homemade อะผมชอบกินพิซซ่า homemade มากเพราะว่าแป้งของแต่ละร้านเนี่ย character เขาจะไม่เหมือนกันวัตถุดิบมันอาจจะคล้ายๆกันหน้าเนื้ออาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าแป้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันคล้ายกันไม่ได้เว้ยแต่ละร้านแป้งหอมแป้งหนึบแป้งบางแป้งนุ่มบางร้านแป้งเหนียวแป้งเคี้ยวอร่อยก็มีหลายอย่างยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยครับจะครบแล้วจะครบแล้วจะถึง 100,000 ไลค์แล้ว สำหรับเมนูในวันนี้นี่ก็เบ็ดเสร็จค่าเสียหายเนี่ยรวมค่าส่งแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณ311 บาทเอาจริงๆนะเราก็กินไม่หมดหรอกเราแบ่งกินได้ต้อง2มื้อ2มื้อมื้อ150ก็สำหรับอาหารยามค่ำคืนที่แบบว่าต้องสั่ง Delivery แล้วก็ร้านทุกอย่างมันปิดหมดแล้วเนี่ยก็ถือก็ rate ราคาประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครที่เคยสั่งอาหารนะก็จะรู้ว่า rate ราคาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละเราก็ถือว่าได้รับความสะดวกสบาย ก็จบกันแล้วครับสำหรับการรีวิวข้าวเทอริยากิร้านครัวหลังเหลินครัวหลังเลิน by หวานเจี๊ยบนะครับ ก็เร็วๆนี้อาจจะมีกรีกโยเกิร์ตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสำหรับร้านพี่เจี๊ยบก็ อร่อยอิ่มทุกคนหนังท้องอิ่มหนังตาก็เริ่มหย่อนเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ NONG PRAMUA ด้วยนะครับกำลังจะถึง 100,000 Subscriber แล้ว เป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่กระท่อนกระแท่นมาได้ถึงขนาดนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับไปก่อน EP นี้เดี๋ยวไปหาอะไรมารีวิวใหม่อร่อยๆเจอกันหน่อยใน NONG PRAMUA ครับผมสวัสดีครับ